ยิ่งใหญ่อลังการเที่ยวสนุกทุกย่างก้าวเที่ยวงานฤดูหนาวลพบุรี เก้า วัน เก้า คืน ยี่สิบหก พฤศจิกาถึง สี่ ธันวาคมนี้ณสนามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเลือกชมเลือกซื้อสินค้าจากโรงงานผลิตสินค้าโอท็อปจากทุกภูมิภาคตื่นเต้นเร้าใจสวนสนุกใหม่ล่าสุดตื่นตาตื่นใจงานมอเตอร์โชว์จากทุกค่ายจองรถได้ทุกรุ่นสนุกสุดมันมหกรรมคอนเสิร์ตปะทะลิเกยอดฮิต ยี่สิบหก พฤศจิกาแรปโยก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาบอลเชิญยิ้ม ยี่สิบแปด พฤศจิกาลำไยไหทองคำ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาปูพงศิษฐ์ สามสิบ พฤศจิกาปรางทิพย์ หนึ่ง ธันวาสไปร์ สอง ธันวาจ๊ะนงผณี สาม ธันวาปู่จานเคนน้อย สี่ ธันวาโจอี้ภูวสิทธิ์อย่าลืมเที่ยวสนุกทุกย่างก้าวเที่ยวงานฤดูหนาวลพบุรีงานนี้พลาดไม่ได้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ากับผม นายมงคลอยู่โตเป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องเราชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับทราบดังนี้ครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะรองประธานฝ่ายอัญเชิญพระพุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ร่วมประชุมเพื่อทำความเข้าใจและเตรียมความพร้อมในการอัญเชิญพระพุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ แปดสิบเก้า ปาง ประดิษฐานณพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี พันเอกประชุมสุขสำราญ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ พุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ พระครูสิริจริยาภรณ์ ประธานกรรมการฝ่ายบริหารงานสงฆ์ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะรองประธานฝ่ายอัญเชิญ พระพุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ พร้อมด้วยคณะกรรมการฝ่ายอัญเชิญ พระพุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ร่วมประชุมเพื่อทำความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมในการอัญเชิญพระพุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ แปดสิบเก้า ปาง ประดิษฐาน ณ พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ หลังจากที่พระราชวิสุทธิประชานาถหรือพระอาจารย์อรงกฎ เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ฐานะประธานโครงการและผู้ก่อตั้งพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ และที่ปรึกษามูลนิธิพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ได้กำหนดจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเปิดตัวพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ณ พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ห้า ถึง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในวันที่ ห้า ธันวาคม จะได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางต่างๆ ออกแบบโดยนายปรีชาเถาทอง ศิลปินแห่งชาติจำนวน แปดสิบเก้า องค์ ที่หล่ออย่างดี โดยจะมีการกระทำพิธีถวายราชสักการะ ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศ และมีขบวนแห่ไปรอบตัวเมืองลพบุรี พร้อมกับมีการแสดงของพุทธศาสนิกชนตามจุดต่างๆ มาถึงยังพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ สิบหก กิโล หลังจากที่มาถึงก็จะมีพิธีทักษิณานุปทาน ถวายเป็นพระราชกุศล และร่วมกันปฏิบัติธรรม ด้วยการทำวัดสวดมนต์เย็น เวียนเทียน โดยในวันต่อมาก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม และเปิดตัวพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ บนเนื้อที่ประมาณ สองร้อย ไร่ บรรยากาศดี ซึ่งถือว่าเป็นแห่งเดียวในโลกที่มีพระพุทธรูปจำนวน แปดสิบเก้า ปาง มาประดิษฐานในที่เดียวกัน สำหรับสถานปฏิบัติธรรม พุทธลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ตั้งอยู่ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี จัดสร้างขึ้นตามดำริของ เจ้าคณะหนกลาง เจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติการาม กรุงเทพมหานคร และมีพระราชวิสุทธิประชานาค เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ผู้ก่อตั้งพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ เป็นประธานโครงการเพื่อจำลองสังเวชนียสถาน สี่ ตำบล จากประเทศอินเดียและเนปาล มาประดิษฐานณจังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นสถานปฏิบัติธรรมแก่พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ และทั่วอาเซียน เพื่อเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ และเป็นแหล่งศึกษาทางพุทธศาสนาอย่างครบวงจร เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธ และเป็นแหล่งส่งเสริมวัฒนธรรมชุมชนในจังหวัดลพบุรี ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีมาตลอดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ